นี่ภิกขุเลวตาเขื่อนเดินลงเฮือน เขื่อนขึ้นที่คืนอยู่ไปกับบอดีห้อยแผลเก่าถือขยี้เฝ้าสันเขาแล้วเล่านี้ลาวดีเอ้ยลานะหลวงพี่ขออำลา อย่าหาคนแต่เรื่องเก่าจีวรแพ้พี่สีเศร้าของเขาพี่สีมองน้องก็ให้อยู่แต่น้องกับทั้งแม่มันดาเดินนางเด้อโลกของโยมโลกของพามันนางไกลกันเยินเดี๋ยวนี้ทางน้อหลวงพี่สิเศร้าเดินสิเศร้านิ่งหยุดจริงจริงหยุดถูกสิ่งดอกนางเอ้ยบาปบ่ทำกรรมบ่สร้างว่าวางแล้วกูสู้แนว นะบำเพ็ญเพียรดอกแน่แนวตั้งต่อพระนิพพานโลกสงสารในเมืองคนมันเอ็นเอียงเอ็น คอย นะ ว่าแล้วถอยนอหลังดันกลับคืนสู่เสตวันกสันโอดอกทิ้งเอากสันโอดอกถึงเอานางเอ้ยใจหนึ่งคิดหวังสาวใจหนึ่งเพี้ยนว่าอยากมุมเลยสีลมดอกป่วยใจ น้ำ คมอารมณ์กับบ่ได้สติ นอเอ็นอย่างเสียงว่าจาของนางบ่ห่างหูพอดี เกียดไปมาว่าสิหนีมันมมไปสงบอารมณ์บำเพ็ญสร้างอยู่กลางป่านะนี่ละน้อ เพิ่นว่าหอมสิเป็นลาซาตีนพัดเป็นนอนอโมอยากอายเสื้อเผานี้ก่อน นะ ว่าสินอนหายห่วงสงบใจนอเต็มที่เขาปัดมา ไหลหนีตึนข้า ข้ากระบองว่าสิเดินนอห่างห้องไปซี่แจงแถลงสารฟังแต่ความคนผ่านบ่ถือความ เขาแก่งนำว่าสิเศร้า นอเป็นแรงนะนักทุ่งแดงขี้คานยางนายผัดผ้าเดินทางหนีไปข้าน้ำแต้มลวดหนักหนาซ้ำกุลา ง นะอุปมาเบิ่งแล้วสดคือเรื่องของความมากว่าสิเศร้าบ่ไม่มากฝ่ายผู้หญิงผัดมา เย้ยนะของที่เคยมาแล้วแนวแพ้เป็นตั้งแต่เก่าว่าสิเศร้าคักแล้วแนวแป้วก็บ่หาย ลาวดีเอ้ยจังแม่นเฮ็ดนอบาปอายนะล่อหลวงพี่นะให้ได้ล้วนน้องมากวนนาที่ใส่ละหลอกลองจนสีขวนเลี้ยวนี้หลวงพี่เตรียมเทือนสิไปขาดเลยพอจนเขาปุ่นแยงเลยบ่เหลือบาทแบ่งขึ้นสีขาต่อกำไร นะ ไฟ ความดับไฟความดับไปเพียงหน่อยน้องพัดเอาไฟอ้อยขี้เหงื่อหน่อยเข้ามาอ้อยเมื่อไฟพอขี้ไฟไฟบ่ลุกก็ต้องบ้าอุปมาความมักน้องเผาไม่ใจพี่สายนะกาสายหักนอเก่านั้นบ่ทันเสื่อมนอหายหมดทั้งหลวงพี่ว่าสิอดบ่สนใจนางน้องนะ หลวงพี่ลองนอดูแล้วสงบใจยังบ่อยู่นะเดี๋ยวนี้ใจหลวงพี่เปลี่ยนจากหักทอผู้ กายมาเป็นหักทอฟ้าเอ้ยเสียบานว่าป่วยตายนั่นละนาพนางเอ้ยนะโอ้ยโอ้ ยโอ้ยนอม